สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็มีแอปเกมหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ฟรีนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับแอปเกมเกมนี้เนี่ยเป็นแอปเกมที่เราสามารถที่จะเล่นได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วก็ช่องทางการถอนเงินเนี่ยจะเป็นการถอนเข้า True Money Wallet โดยตรงเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เกมไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะลองดาวน์โหลดไปเล่นตามกันดูได้นะครับ สำหรับแอปเกมเกมนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนเนี่ยไปผูกบัญชี True Money Wallet ของตัวเองก่อนนะครับ โดยการที่เราเนี่ยกดไปตรงด้านบนนะครับ มันจะมีไอคอนที่เป็นรูปกล่องของขวัญนะ นี่กดเข้ามาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนกดตรงคำว่ารับรางวัลตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนกรอกเสร็จนะครับ ทางตัวแอปเนี่ยมันจะทำการสั่งถอนเงินนะครับจำนวน 1 บาทเนี่ยไปยังบัญชี True Money Wallet ที่เรากรอกไว้ให้ทันทีเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือแค่เราดาวน์โหลดแอปมาเนี่ยเราก็สามารถสั่งถอนเงินได้โดยที่ยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็ภายในเมนูตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเอาเพชรนะครับมาแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet นั่นเองนะครับ โดยเพชรเนี่ยก็สามารถหาได้จากตัวเกมนะครับ โดยถ้าใครนะครับอยากจะแลกเป็นเงินนะ เพื่อนๆก็จะต้องทำการกดเช็คอินตรงนี้ด้วยนะครับ นี่มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะว่าต้องเช็คอินครบ 1 วันถึงจะสามารถมาสั่งแลกได้นะครับ นี่แต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปประมาณนี้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเป็นบัตรของขวัญกับสินค้าให้แลกด้วยนะครับ ตรงนี้แต่ ถ้าผมแนะนำก็แนะนำเป็นจำนวนเงินตรงนี้จะดีที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเกมกันนะครับสำหรับวิธีการเล่นเกมเนี่ยทางตัวเกมมันก็จะสอนนะว่าให้เล่นยังไงนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยก็คือเหมือนให้เลื่อนหน้าจอไปทางซ้ายกับทางขวานะครับ นี่ประมาณอย่างนี้นะครับ จะเป็นเหมือนเกมหั่นผลไม้นะครับเพื่อนๆเนี่ยประมาณนี้เลยนะอันนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเซียนนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งดาวน์โหลดมาเหมือนกันนะครับนี่โดยในการเล่นเนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่ นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ย เล่นไปลูดซ้ายลูดขวาไปเนี่ยแค่นี้นะครับ เพื่อเก็บสะสมคะแนนนะ นี่ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็เวลาที่เล่นไปสักพักเนี่ยมันจะมีอะไรต่างๆโผล่ขึ้นมานะครับถ้าเกิดมีวงล้อเสี่ยงโชคแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับให้เพื่อนนะครับทำการกดหมุนเลยถ้ามันไปตกตรงรูปเงินสีเขียวนะครับเราก็จะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ทันทีนะครับแต่อันนี้ของผมมันตกที่เพชรนะครับเพชรเนี่ยก็เอาไปแลกเป็นเงินได้นะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูหมวดอื่นกันบ้างดีกว่านะครับด้านล่างซ้ายนะที่มันแนะนำอยู่ตอนนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับโดยในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับเงิน 1.5 บาทนะครับจากการที่เพื่อนๆของเราเนี่ยเขาทำการดาวน์โหลดเกมไปเล่นนั่นเองนะครับก็นี่เห็นไหมสามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็กดตรงเชิญตรงนี้นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ไปแนะนำต่อได้นะครับ ต่อมาด้านล่างขวานะครับที่เขียนว่ารับรางวัล 1,500 บาทตรงนี้นะครับจะเป็นการทำภารกิจนะครับซึ่งภารกิจเนี่ยมันจะให้เราทำ7วันนะถ้าเกิดว่าเราทำภารกิจครบ7วันเนี่ยมันก็จะให้เงินเรา 1,500 บาทนะครับโดยตั้งต้นเนี่ยมันจะให้เราอยู่ที่600 บาทนะแล้วก็ให้ไล่ทำภารกิจไปให้จนครบนะครับซึ่งเมนูตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ายากมากนะครับวันหลังๆเนี่ยมันจะให้ดูโฆษณากับเชิญเพื่อนเยอะมากนะครับตรงนี้ก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับแนะนำให้หาเงินจากช่องทางอื่นภายในตัวเกมดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยผมไม่แนะนำเลยเนาะ แล้วก็เมนูสุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นเมนูที่เป็นรูปเหรียญตรงเนี้ยด้านบนนะครับเพื่อนๆก็ลองกดมาดูนะสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระปุกออมสินนะครับก็คือทุกครั้งที่เราดูโฆษณาเนี่ยเงินมันจะมาอยู่ในกระปุกออมสินตรงนี้นะครับพอวันถัดไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาถอนเงินได้นะครับโดยที่ไม่ต้องดูโฆษณานะตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่ดูโฆษณาภายในตัวเกมบ่อยๆเนี่ยเงินตรงนี้มันก็จะเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเกมหมาเกมนี้เนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักนะครับอยากหาเกมเล่นเพลินๆเนี่ยแล้วได้เงินเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดเจ้าแอปเกมนี้ไปเล่นดูได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับเวลามี คลิปหาเงินออนไลน์นะครับหรือว่าแอปเกมหาเงินเข้า wallet อะไรมาใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ